ลูกค้าที่ซื้อแป้งขนมไข่หงส์ตัวนี้ไป แล้วไม่รู้วิธีทำไส้เดี๋ยววันนี้ภรณ์จะไปกวนไส้ให้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลย
เริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือต้มถั่วให้สุกค่ะ ถั่วเนี่ยก่อนที่จะนำมาต้มอย่าลืมแช่ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นล้างให้สะอาดประมาณ 2-3 น้ำแล้วเอามาต้มให้ถั่วมีลักษณะแบบพองๆบานๆแบบนี้เลย เดี๋ยวภรณ์จะทำไส้เค็มให้ดูก่อนนะคะ ไส้เค็มก็จะต้องมีกระเทียมนะคะวิธีการแกะกระเทียมเนี่ยภรณ์ก็แกะแล้วก็แช่น้ำไปเลยนะคะ
วิ
ประมาณสัก 5-10 นาทีแล้วก็ค่อยแกะกระเทียมจะแกะง่ายมากๆ ตามด้วยขั้นตอนการปั่นพริกไทยค่ะสมัยก่อนที่ไม่มีเครื่องปั่นภรณ์ใช้วิธีการตำนะคะแต่พอมีเครื่องปั่นตัวนี้ก็คือง่ายมากๆพริกไทยใส่ลงไปแล้วปั่นแค่ประมาณ
ค่ะ แต่ ตัก
2 นาทีก็คือละเอียดแบบนี้เป็นผงๆแบบนี้เลยนะคะ
บด
จากนั้นก็เอากระเทียมแล้วก็พริกไทยที่เตรียมไว้ใส่เครื่องปั่นใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไป
แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนั่นก็คือถั่วที่ต้มไว้
จาก
กระเทียมพริกไทยที่ปั่นไว้นะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลทรายและที่ขาดไม่ได้ก็คือมะพร้าวขูดค่ะ พอเลือกใช้เป็นมะพร้าวขูดขาวนะคะก็ไม่ได้คั้นนะคะ
แล้ว
ขูดเสร็จแล้วก็เอามากวนไส้ได้เลยค่ะ
กวน
ขั้นตอนการกวนก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ
ค่ะ
ก็แค่โคเรโคเรโคเรไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้ากัน จนกว่าเนื้อจะนวลเนียนนะคะ ก็จะใช้เป็นด้านหลังของตะหลิวนะคะ
ค่ะ ด้าน
กดๆเขาสักนิดหนึ่งนะคะ ถั่วจะได้ละเอียดดี จะได้แบบว่าเนื้อเนียนๆนิดหนึ่งนะคะ และที่สำคัญก็คือคอยขูดก้นกระทะไว้ด้วยนะคะ
คือ
ดูก้นกระทะด้วย ระวังก้นกระทะจะไหม้นะคะ เดี๋ยวเราจะกวนไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเนื้อเนียนก็เป็นอันใช้ได้ จากนั้นตามด้วยไส้หวานนะคะ เดี๋ยวกวนไส้หวานต่อ ไส้หวานก็คือถั่วเหมือนเดิมค่ะ
ต่อ
ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ มะพร้าวนี่คือขาดไม่ได้เลยนะมะพร้าวจะทำให้หอมให้มันนะคะ
นะ
ใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วก็กวนได้เลยค่ะไส้หวานเนี่ยจะไม่ต้องใช้ด้านหลังตะหลิวกดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะใช้วิธีการขูดก้นกระทะไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะน้ำตาลละลายแล้วก็เข้ากันดีแบบนี้ สังเกตว่าภรณ์ไม่ได้ออกแรงกดเลยนะคะ คือแค่คอยดูก้นกระทะไม่ให้ไหม้เท่านั้นเลยค่ะ แต่ว่าไส้หวานเนี่ยจะใช้เวลากวนนานกว่าไส้เค็มนะคะ ไส้หวานจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ในระหว่างกวนทั้งไส้หวานและไส้เค็มภรณ์แนะนำให้ใช้ไฟกลางนะคะ
คะ
ไม่งั้นก้นกระทะจะไหม้ได้นะคะ ไส้ที่กวนเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย ไส้หวานก็จะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ ส่วนไส้เค็มเนี่ยจะเห็นกระเทียมพริกไทยแบบชัดมากๆ และกลิ่นก็คือจะหอมมากๆเลย จากนั้นก็ปั้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ อัตราส่วนและวิธีผสมเนี่ยก็ชิมตามใจชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานชอบเค็มประมาณไหนใส่ตามนั้นได้เลยจ้า